เพราะสิ่งที่ผมพูดเป็นความจริงที่ตรวจสอบได้ทั้งหมด ผู้ที่อยู่ในห้องประชุมก็จะเป็น คนที่รับฟังว่า แนวคิดที่เราเสนอของกระทรวงสาธารณสุขคืออะไร นั้นนะเรียกว่าสามสิบบาท ส่วนอีกสองเรื่องนี่เป็นเรื่องสสอ่าเป็นเรื่องประกันสังคม แล้วก็เป็นเรื่องของ สวัสดิการข้าราชการ ก็ทุกอย่างมีกฎหมายอยู่ ผมคิดว่าขณะนี้มันเป็นนิติรัฐนะครับ เราคงต้องคุยกันเรื่องนี้ เรากำลังคุยกันว่าจะทำอย่างไรให้สิทธิประโยชน์เท่าเทียมไม่เหลื่อมล้ำจะทำอย่างไรให้เงินที่เข้ามาเนี่ย นะครับเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกันตนให้มากที่สุดการบอกว่าค่อนข้างสูง เราก็ปรับเป็น สามกลุ่ม ต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนกำลังรออยู่ เราไม่เคยจับเรื่อง co-payment มาดำเนินการ ผมขออนุญาตพูดถึงข้อเท็จจริงทั้งหมด นะครับ แต่ผม
ณวันนี้คือประชาชนยังใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทตามเดิม โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการประกันสุขภาพใช่ไหมคะท่านคะ
ถูกต้องครับ ครับถูกต้องครับ
อยากให้ท่านยืนยันนิดนึงค่ะ
ผมยืนยันว่าทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่เรากำลังพูดถึงในกระทรวงสาธารณสุขว่าจะทำยังไงให้บริการที่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
จะทำยังไงให้กระจายบริการออกไปที่เราเรียกว่า better service ซึ่งขณะนี้ก็เริ่มเดินหน้า นะครับ เพราะฉะนั้นยืนยันครับ ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เท่าเดิมเหมือนเดิม เราจะทำให้บริการของกระทรวงสาธารณสุขดีขึ้นครับ ผมยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยครับ เพราะเรายังไม่เคยหยิบเรื่องนี้มาพูดจาคิดในกระทรวงนะครับ เราคิดเรื่องเขตสุขภาพ เราจะทำบริการของเราให้ดีอย่างไร เราจะเอาเงินที่มีอยู่ขณะนี้เนี่ยที่เข้าสู่ระบบนี่นะ หลักๆคงมีประกันสุขภาพประมาณแสนกว่าล้าน นะครับ แล้วก็ในเรื่องของงบประมาณผ่านกระทรวงสาธารณสุขอีกประมาณ รวมความแล้วประมาณสองแสนล้านเนี่ย เรากำลังคิดถึงว่าจะใช้เงินก้อนนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างไร ซึ่ง ผมคิดว่าขณะนี้ทั้งกระทรวงกำลังคิดเรื่องจะทำงานให้ประชาชน ว่าใครเห็นเรื่อง co-payment อย่างไร
ปีที่ผ่านมาคือกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องมีการศึกษาแนวคิดนี้มาบ้างแล้วมีผลการศึกษาออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าขณะนี้ที่เรามองในฐานะที่เราเป็น provider คือเราจะจัดบริการเรื่องนี้ให้ดีที่สุดอย่างไร และเงินที่เข้าสู่ระบบของเรา นะครับ ที่เป็นปีจุดอ่อน เรากำลังคิดว่าเราจะปรับอย่างไร เพราะฉะนั้นกลไกเขตเนี่ยครับจะเป็นการปรับในเบื้องต้น นะครับของ better service มองเรื่องของธรรมาภิบาล มองเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างที่จะต้องโปร่งใส อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังเดินหน้าไป